วันนี้เรามีประเด็นที่ต้องบอกว่าร้อนระอุในอาเซียนและประวัติศาสตร์ของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ครับ เพราะในขณะที่โลกกำลังหมุนไปข้างหน้า แต่เพื่อนบ้านของเราบางกลุ่มกลับพยายามย้อนเวลาไปขีดเขียนประวัติศาสตร์ใหม่ เพื่อสถาปนาความยิ่งใหญ่บนความว่างเปล่า วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องแผนที่เขมรที่เคลมตั้งแต่ไทย เวียดนาม ลาว พม่า ไปจนถึงจีนตอนใต้ เรื่องราวนี้เริ่มต้นในกลางเดือนมกราคม หรือเพิ่งไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองครับ เมื่อหญิงสาวชาวกัมพูชาที่ชื่อว่า Hang Sophearun ซึ่งประกาศตัวว่าเป็นนักประวัติศาสตร์รุ่นใหม่ และเจ้าของผลงานหนังสือชื่ออังกอร์ ได้ปล่อยวิดีโอโปรโมทผลงานของเธอ แต่สิ่งที่ทำให้วิดีโอนี้กลายเป็นไวรัลที่โดนคอมเมนต์ถล่มจากทั่วภูมิภาค สิ่งนั้นคือแผนที่ที่เธอใช้ประกอบคำอธิบายที่กำลังแสดงภาพจักรวรรดิขอมโบราณที่ขยายตัวออกไปอย่างบ้าคลั่ง กินพื้นที่ประเทศไทยไปเกือบทั้งประเทศ ลามไปถึงเวียดนามทั้งประเทศ เข้าสู่ลาว เมียนมา และที่น่าตกใจที่สุดคือการลากเส้นไปถึงยูนานของประเทศจีน การกระทำของ Hang Sophearun ครั้งนี้ไม่ใช่การแสดงความคิดเห็นส่วนตัว แต่มันสะท้อนถึงลัทธิสวมรอยที่กำลังฝังรากลึกในสังคมกัมพูชาปัจจุบัน คำถามที่สำคัญที่สุดที่ผมอยากให้ท่านผู้ชมคิดตามก็คือ คนที่นั่งวาดแผนที่เคลมดินแดนจีนและพม่าอยู่ในตอนนี้ แท้จริงแล้วเขาคือเจ้าของอารยธรรมขอมจริงๆ หรือเป็นเพียงกลุ่มคนที่เข้ามาสวมรอยหลังจากเจ้าของบ้านตัวจริงถูกทำลาย ปัจจุบันมีหลักฐานใหม่ๆปรากฏขึ้นแทบทุกที่ในโลก ทั้งการตรวจสอบทางพันธุกรรม การตีความจากศิลาจารึกด้วยเทคโนโลยีใหม่ และการวิเคราะห์ศิลปะเชิงลึก ซึ่งข้อสรุปนั้นมันได้สั่นสะเทือนกัมพูชาอย่างรุนแรง เพราะหลักฐานเหล่านั้นชี้ว่าขอมไม่ใช่เขมรครับ ท่านผู้ฟังต้องแยกสองคำนี้ออกจากกันให้เด็ดขาด ขอมคือชนชั้นปกครองที่มีอารยธรรมสูงส่ง มีความรู้ทางดาราศาสตร์ วิศวกรรม และการผังเมืองอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ และที่สำคัญที่สุด ขอมอาจจะเป็นต้นตระกูลของชาวสยาม ซึ่งก็คือคนไทยในปัจจุบัน มรดกทางวัฒนธรรม การแต่งกาย ภาษาชั้นสูง และสถาปัตยกรรมที่เราเห็นในประเทศไทยวันนี้ บางส่วนคือสิ่งที่สืบทอดมาจากขอมโบราณ เดิมทีแล้ว ขอมคือผู้รับอารยธรรมจากอินเดียตอนใต้หรือกลุ่มทมิฬโดยตรง มีความเกี่ยวข้องกับกษัตริย์ทมิฬผ่านทางวัฒนธรรมอินเดียโบราณ ซึ่งปรากฏหลักฐานชัดเจนเช่น อักษรปัลลวะที่เป็นฐานของอักษรขอม และการนับถือศาสนาพราหมณ์ฮินดู ถ้าอย่างนั้นแล้วเขมรล่ะคือใคร หากเราย้อนกลับไปมองภาพสลักบนกำแพงปราสาทหิน ที่ชาวกัมพูชาชอบนำมาอ้างสิทธิ์นักหนา ท่านผู้ชมลองสังเกตดูดีๆครับ ในภาพสลักเหล่านั้นจะมีการแบ่งแยกชัดเจนระหว่างกลุ่มคน ภาพกษัตริย์และขุนนางขอมจะมีความสูงโปร่ง มีเครื่องแต่งกายที่วิจิตรบรรจงเหมือนกับชุดไทยเดิมของเราเปียบ แต่ในส่วนของชนชั้นแรงงานหรือชนชั้นทาสที่ถูกเกณฑ์มาแบกหินก่อสร้างและรับใช้อยู่ในอาณาจักรขอม กลุ่มคนเหล่านี้จะมีลักษณะทางกายภาพ ใบหน้า และการแต่งกายที่เหมือนกับชาวกัมพูชาปัจจุบันอย่างไม่ผิดเพี้ยน นี่คือหลักฐานที่คาตาอยู่บนหินว่าบรรพบุรุษของชาวกัมพูชาในปัจจุบันคือ ชนชั้นทาสที่อาศัยอยู่ภายใต้การปกครองของขอมโบราณ การที่ Hang Sophearun นำแผนที่มหาจักรวรรดิมาแสดง จึงเป็นเรื่องที่สร้างความมึนงงให้กับชาวอาเซียนเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะชาวเวียดนามที่ออกมาโต้ตอบอย่างดุเดือด เพราะในประวัติศาสตร์จริง จักรวรรดิที่เขมรอ้างนั้นไม่เคยเอาชนะอาณาจักรไดเวียดได้เลย และการที่เธอเคลมพื้นที่ยูนานของจีน ยิ่งแสดงให้เห็นว่านี่คือประวัติศาสตร์ฉบับมโน ที่ไร้รากเหง้าอย่างสิ้นเชิง ชาวเน็ตเวียดนามคนหนึ่งคอมเมนต์ไว้อย่างน่าสนใจว่า ความภูมิใจที่สร้างบนคำหลอกลวง นี่คือความภูมิใจของคนที่ล้มเหลว เพราะพวกเขาเห็นชัดว่านี่คือการพยายามสร้างตัวตนใหม่ของกลุ่มคนที่เคยเป็นทาสในอดีต แต่ต้องการจะสวมหัวโขนเป็นราชา ในคลิปของ Hang Sophearun เธอยังพยายามพูดจาในเชิงดูหมิ่นชาวไทย โดยบอกว่าไทยสนใจเรื่องของกัมพูชามากเกินไป แต่ความจริงคืออะไรครับ ความจริงคือคนไทยไม่ได้สนใจกัมพูชา แต่คนไทยกำลังปกป้องมรดกของบรรพบุรุษขอม ที่กำลังถูกกลุ่มคนสวมรอยพยายามจะชิงไป การที่คนกัมพูชาพยายามจะบอกว่าขอมคือเขมร คือคำหลอกลวงโลกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพราะถ้าขอมคือเขมรจริงๆ ทำไมหลังจากอารยธรรมขอมเสื่อมอำนาจลง กัมพูชาถึงไม่เคยสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ได้อีกเลย ทำไมความรู้ทางวิศวกรรมและการปกครองถึงหายไปอย่างสิ้นเชิง คำตอบง่ายมากครับ เพราะเจ้าของความรู้นั้นคือขอม หรือสยาม ที่ย้ายศูนย์กลางอำนาจลงมาทางลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยา ส่วนคนที่ยังอยู่ที่เดิม คือกลุ่มแรงงานที่ไม่มีความรู้เหล่านั้น ปฏิกิริยาจากประเทศเพื่อนบ้านอื่นๆ อย่างลาวและพม่า ก็มีความงุนงงไม่แพ้กัน การขีดเส้นแผนที่รุกล้ำเข้าไปในดินแดนพม่า ซึ่งในทางประวัติศาสตร์ไม่เคยมีจุดเชื่อมโยงกันเลย แสดงให้เห็นว่าหนังสืออังกอร์ของเธอนั้นขาดความน่าเชื่อถือทางวิชาการอย่างรุนแรง แต่มันกลับถูกยกขึ้นเป็นความภาคภูมิใจในกัมพูชา นี่คือระเบิดเวลาทางความคิดที่น่ากลัว เพราะมันจะสร้างประวัติศาสตร์บนพื้นฐานของปมด้อยที่ต้องการการยอมรับ โดยการเหยียบย่ำความจริงของเพื่อนบ้าน วันนี้เราจะมาขยี้ให้ลึกถึงกระดูกครับว่าทำไมการเคลมครั้งนี้ถึงเป็นการสร้างประวัติศาสตร์ปลอมให้กับชาติที่มีปมด้อยทางวัฒนธรรม สิ่งที่ชาวกัมพูชาพยายามปกปิดมาโดยตลอด และพยายามจะลบทิ้งไปจากความทรงจำของชาวโลกก็คือ ความจริงที่ว่าขอมที่เป็นเจ้าของปราสาทหินเหล่านั้นกับเขมรที่อยู่ในประเทศกัมพูชาปัจจุบัน เป็นคนละกลุ่มคนและคนละชนชั้นกันอย่างสิ้นเชิง เราต้องมาทำความเข้าใจกับคำว่าขอมกันใหม่ครับ ปัจจุบันมีหลักฐานใหม่ๆปรากฏขึ้นทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นผลการตรวจ DNA จากโครงกระดูกโบราณในพื้นที่แถบนี้ หรือการวิเคราะห์ลักษณะทางมนุษยวิทยาที่ระบุว่า ขอมคือชนชั้นปกครอง ซึ่งเป็นบรรพบุรุษสายตรงของชาวสยาม หรือคนไทยในปัจจุบัน ขอมมีความรู้ทางจิตวิญญาณ มีภาษาชั้นสูงที่ใช้ในการจดบันทึก และมีความรู้ในการก่อสร้างที่เกินกว่าคนในยุคนั้นจะจินตนาการได้ แต่ในขณะที่ขอมปกครองอาณาจักรที่ยิ่งใหญ่ พื้นที่นั้นกลับเต็มไปด้วยกลุ่มชนพื้นเมืองที่เรียกตัวเองว่าเขมร ซึ่งมีสถานะเป็นชนชั้นแรงงานหรือชนชั้นทาสในยุคนั้นครับ ทำไมผมถึงกล้าพูดแบบนี้ หลักฐานที่ชัดเจนที่สุดไม่ได้มาจากที่ไหนไกล แต่มันอยู่ในพงศาวดารเขมรของพวกเขาเองครับ นั่นคือตำนานที่ชาวกัมพูชารู้จักกันดีในชื่อ ตระซักประแอม หรือพระเจ้าแตงหวาน นี่คือบันทึกประวัติศาสตร์ที่ซ่อนรอยเลือดและการทรยศเอาไว้ ตำนานนี้เล่าว่ามีชายคนหนึ่งชื่อตระซักประแอม เป็นเพียงคนรับใช้ที่มีหน้าที่ปลูกแตงหวานถวายกษัตริย์ขอม จนวันหนึ่ง กษัตริย์ขอมอยากลองใจ จึงลอบเข้าไปในสวนแตงตอนกลางคืน ตระซักประแอม ซึ่งเป็นคนเฝ้าสวนจึงใช้หอกแทงกษัตริย์ขอมจนสิ้นพระชนม์ และสุดท้ายเขาก็ได้รับการยกย่องจากเหล่าขุนนางที่เป็นพวกเดียวกันให้ขึ้นครองราชย์แทน ท่านผู้ชมลองคิดตามผมนะครับ ตำนานนี้คือสัญลักษณ์ของการยึดอำนาจโดยชนชั้นล่าง เมื่อกลุ่มแรงงานหรือทาสเขมรลุกขึ้นมาสังหารกษัตริย์ขอม และสถาปนาตัวเองขึ้นเป็นใหญ่ หลังจากยุคของตระซักประแอมเป็นต้นมา สิ่งที่เกิดขึ้นในหน้าประวัติศาสตร์คืออะไรครับ คำตอบคือความล่มสลายของอารยธรรม ทันทีที่ชนชั้นปกครองซึ่งเป็นขอม ถูกฆ่าล้างเผ่าพันธุ์และถูกขับไล่ออกไป การสร้างปราสาทหินที่วิจิตรบรรจงได้หยุดชะงักลงทันที เพราะกลุ่มคนที่ขึ้นมาปกครองใหม่ ซึ่งก็คือบรรพบุรุษของคนกัมพูชาในปัจจุบัน ไม่มีความรู้ความสามารถเทียบเท่ากับเจ้าของเดิม พวกเขาเพียงแค่อาศัยอยู่ในรอยอดีตที่ขอมสร้างไว้ และพยายามสถาปนาตัวเองว่าเป็นเจ้าของสืบมาจนถึงทุกวันนี้ หลักฐานที่ยืนยันเรื่องชนชาตินี้ ปรากฏอยู่ทุกที่ในโลกครับ แม้แต่นักวิชาการตะวันตกที่เข้าไปสำรวจนครวัดในยุคแรกๆ ยังตั้งข้อสังเกตว่าภาพสลักบนผนังที่แสดงภาพกองทัพและกษัตริย์ มีลักษณะใบหน้าและเครื่องทรงที่สง่างามเหมือนศิลปะไทยลาว แต่ภาพคนแบกหิน คนรับใช้ หรือกองทัพที่เป็นทัพหน้า กลับมีใบหน้าและรูปร่างเหมือนชาวกัมพูชาปัจจุบันอย่างไม่ผิดเพี้ยน นี่คือการแบ่งแยกชนชั้นหินที่บอกเรามานานนับพันปี แต่ชาวกัมพูชาปัจจุบันกลับพยายามจะศัลยกรรมประวัติศาสตร์ โดยการบอกว่าทาสเหล่านั้นคือผู้สร้าง ทั้งที่ความจริงทาสคือผู้ถูกเกณฑ์มาใช้แรงงานเท่านั้น การที่ Hang Sophearun นำแผนที่มหาจักรวรรดิมาอ้างสิทธิ์เหนือประเทศไทย ลาว เวียดนาม พม่า และจีน จึงเป็นการกระทำที่น่าละอาย เพราะเธอกำลังเอาผลงานของนายจ้างมาแอบอ้างเป็นของทาส เธอพยายามจะบอกว่าอาณาจักรที่แผ่ไปถึงยูนานนั้นคือฝีมือของคนกัมพูชาปัจจุบัน ทั้งที่ในยุคนั้นบรรพบุรุษของเธอยังไม่มีแม้แต่ชื่อเรียกในทำเนียบกษัตริย์ด้วยซ้ำ การที่แผนที่นี้รวมเอาพื้นที่ของเมียนมาและจีนเข้าไป ยิ่งแสดงให้เห็นถึงความหลงทิศหลงทาง เพราะในประวัติศาสตร์จริง ขอมมีสายสัมพันธ์ทางสายเลือดกับกลุ่มคนไทยในจีนและพม่ามาอย่างยาวนาน มรดกเหล่านี้จึงเป็นมรดกของเครือญาติชาวไทย ไม่ใช่ของกลุ่มทาสที่ล้มล้างอำนาจกษัตริย์ขอมของพวกเขา นอกจากนี้สิ่งที่น่าเจ็บปวดที่สุดสำหรับเพื่อนบ้านอาเซียน คือการที่กัมพูชาใช้ทฤษฎี 62 จังหวัดที่หายไป มาล้างสมองเยาวชนในชาติ พวกเขาบอกว่าไทยขโมยดินแดนไป 36 จังหวัด เวียดนามขโมยไป 20 จังหวัด ลาวอีก 6 จังหวัด แต่สิ่งที่พวกเขาไม่เคยสอนคือ ดินแดนเหล่านั้นคือที่อยู่อาศัยเดิมของชาวสยามและคนพื้นถิ่นมาแต่ไหนแต่ไร แต่เมื่ออำนาจของตระซักประแอมเสื่อมถอยลง ทำให้กัมพูชาต้องกลายเป็นประเทศสลาดของสยามและเวียดนามสลับกันไปมานานกว่าเกือบ 500 ปี ดินแดนเหล่านั้นก็ย่อมต้องกลับไปอยู่ภายใต้การปกครองของเจ้าของเดิมที่เข้มแข็งกว่า การจะมาวาดแผนที่ทวงคืนในวันนี้ จึงเป็นการดูหมิ่นอธิปไตยของทุกคนในอาเซียน ปฏิกิริยาของชาวอาเซียนที่ว่างงนั้น จริงๆแล้วมันซ่อนความรู้สึกสมเพชเอาไว้ด้วยครับ โดยเฉพาะชาวเวียดนามที่มองออกทันทีว่านี่คือพฤติกรรมของคนที่ขาดที่ยึดเหนี่ยว จนต้องไปขโมยประวัติศาสตร์คนอื่นมาใส่ตัว การที่กัมพูชาพยายามบอกว่าไทยไม่มีวัฒนธรรมของตัวเอง แต่ขโมยมาจากเขมร คือประโยคที่เนรคุณที่สุด เพราะวัฒนธรรมที่เขมรอ้างว่าเป็นของตนที่เป็นต้นฉบับนั้น แท้จริงแล้วคือมรดกตกทอดจากชนชั้นปกครองขอม และมาอย่างสยามที่เขมรยึดครองมาได้หลังจากสังหารเจ้าของเดิมไปแล้วต่างหาก หลังจากที่เราได้เห็นหลักฐานที่หักล้างความเชื่อเดิมๆมาแล้วว่า ขอมไม่ใช่เขมร และเขมรคือชนชั้นทาสที่สังหารกษัตริย์ขอม ผ่านตำนานตระซักประแอม วันนี้เราจะมาขยี้ประเด็นที่เจ็บแสบที่สุด นั่นคือความจริงที่กัมพูชาพยายามจะลบทิ้งไปจากความทรงจำว่าตลอดระยะเวลากว่า 432 ปี กัมพูชาไม่ได้ยิ่งใหญ่ด้วยตัวเอง แต่ดำรงอยู่ได้ภายใต้ร่มเงาและอิทธิพลของสยามอย่างเบ็ดเสร็จ ในฐานะประเทศสลาด และทุกอย่างที่พวกเขาภาคภูมิใจในวันนี้ แท้จริงแล้วคือของประทานจากกษัตริย์สยามทั้งนั้น ท่านผู้ชมทราบไหมครับว่า ความสัมพันธ์ระหว่างสยามกับเขมรนั้นลึกซึ้งถึงขั้นที่พระมหากษัตริย์กัมพูชาเกือบทุกพระองค์ในยุคหลังอังกอร์ไม่ได้เติบโตในกัมพูชา แต่ทรงได้รับการชุบเลี้ยง อบรมสั่งสอน และศึกษาเล่าเรียนในราชสำนักสยาม ณ กรุงเทพมหานครมาตั้งแต่ทรงวัยเยาว์ แม้แต่การขึ้นครองราชย์ กษัตริย์สยามจะเป็นผู้ทำพิธีราชาภิเษกแต่งตั้งกษัตริย์เขมรพระองค์แรกด้วยพระองค์เอง ก่อนจะทรงพระเมตตาส่งกลับไปปกครองบ้านเมืองของตัวเองนี่คือสถานะของนายกับบ่าวหรือพี่กับน้องที่สยามมีพระคุณต่อเขมรอย่างมหาศาลแต่แผนที่ที่ Hang Sophearun นำมาโชว์นั้นกลับไม่มีร่องรอยของความกตัญญูนี้เลยแม้แต่น้อยเรามาดูเรื่องวัฒนธรรมที่เขมรชอบเคลมกันบ้างครับสิ่งที่ชาวกัมพูชาภาคภูมิใจและเรียกว่าชุดซัมปอตแท้จริงแล้วมันมีที่มามาจากไหน หลักฐานระบุชัดเจนว่ามันคือชุดสมโภชซึ่งพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ทรงเป็นผู้ออกแบบและพระราชทานให้แก่ชาวเขมรเพื่อใช้ในงานพิธีต่างๆจนกลายเป็นที่มาของชื่อชุดซัมปอตในปัจจุบัน ไม่ใช่แค่นั้นครับทั้งศิลปะการร่ายรำการขับร้องเพลงดนตรีหรือแม้แต่สถาปัตยกรรมในพระราชวังเขมรที่พนมเปญล้วนเป็นการลอกเลียนแบบมาจากราชสำนักสยามแทบทั้งสิ้นแม้แต่สัญลักษณ์ของราชวงศ์กัมพูชาและระบบตัวเลขที่พวกเขาใช้อยู่ในปัจจุบันก็ถูกพัฒนาและหยิบยืมมาจากระบบตัวเลขของสยามอย่างเห็นได้ชัดแต่สิ่งที่น้อยคนนักจะรู้คือเรื่องของนครวัดปราสาทที่ชาวกัมพูชาใช้เป็นเครื่องมือปลุกปั่นชาตินิยมและอ้างที่มาว่าทุกสิ่งทุกอย่างมาจากกำแพงปราสาทแห่งนี้ แท้จริงแล้วปราสาทนี้เคยเป็นของคนไทยครับ ความจริงที่น่าเจ็บปวดคือนครวัดและดินแดนโดยรอบนั้นกัมพูชาได้รับมาจากการที่สยามยอมเสียสละครับในปีพ.ศ. 2450 ช่วงยุคอาณานิคมฝรั่งเศสสยามได้ลงนามในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศสเพื่อยอมสละดินแดน3จังหวัดสำคัญคือพระตะบองศรีโสภณและเสียมราฐอันเป็นที่ตั้งของปราสาทนครวัดมอบให้แก่กัมพูชาภายใต้การดูแลของฝรั่งเศสเพื่อแลกกับการรักษาเอกราชของไทยส่วนใหญ่เอาไว้นี่คือการให้ครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดที่สยามมอบให้เขมรแต่พวกเขากลับเอาดินแดนที่ได้จากการเสียสละของคนไทยมาวาดแผนที่เคลมไทยกลับในวันนี้หลักฐานความจริงนี้ไม่ได้มีแค่ในไทยนะครับแม้แต่พิพิธภัณฑ์ในประเทศฝรั่งเศสหลายแห่งในปัจจุบันยังคงมีบันทึกจดหมายเหตุทางประวัติศาสตร์ที่ระบุชัดเจนว่าปราสาทอย่างนครธมและกลุ่มปราสาทในพื้นที่เสียมราฐนั้นเคยเป็นกรรมสิทธิ์และอยู่ภายใต้การปกครองของสยามมาอย่างยาวนานก่อนที่จะมีการส่งมอบในสนธิสัญญาดังกล่าวดังนั้นการที่กัมพูชาพยายามจะบอกว่าไทยไม่มีอารยธรรมและไปขโมยของเขามาจึงเป็นการโกหกคำโตที่ขัดแย้งกับหลักฐานสากลทั่วโลกเมื่อเรานำข้อมูล 432 ปีนี้มาวางคู่กับเรื่องที่ผมเล่าว่าขอมคือสยามเขมรคือทาสภาพทุกอย่างจะชัดเจนขึ้นทันทีครับในอดีตขอมคือผู้สร้างปราสาทหินและปกครองแรงงานเขมรต่อมากลุ่มแรงงานเขมรตระซักประแอมลุกขึ้นมาสังหารนายและสวมรอยแต่พอปกครองเองไม่ได้และเสื่อมถอยลงก็ต้องกลับมาพึ่งพาร่วมบารมีของกษัตริย์สยามอีกครั้งเป็นเวลานับร้อยปี รับเอาทั้งชุดสมโภชภาษา ตัวเลข และศิลปะสยามไปใช้ จนนึกว่าเป็นของตัวเอง ปัจจุบัน วิทยาศาสตร์โลกและ DNA เริ่มเปิดโปงความจริงที่ว่าคนเขมรปัจจุบันไม่ใช่ขอม และประวัติศาสตร์ที่เขาเรียนกันในเขมรคือประวัติศาสตร์ที่ถูกบิดเบือน เพื่อสร้างศัตรูในจินตนาการ การปลูกฝังยาพิษนี้จะทำให้กัมพูชากลายเป็นแกะดำที่ไม่มีใครอยากคบค้าสมาคมด้วยในอาเซียน เพราะในวันที่สยามเสียสละดินแดนให้ ในวันที่สยามรับผู้ลี้ภัยเขมรนับแสน แต่กัมพูชากลับตอบแทนด้วยการสร้างเรื่องที่จะขโมยดินแดนสยาม และสร้างเรื่องบิดเบือนจนกลายเป็นชนชาติที่ปลิ้นปล้อนและจอมเนรคุณ บทสรุปของเรื่องนี้จึงสั้นและเรียบง่ายครับ ความภาคภูมิใจที่สร้างบนคำโกหกจะไม่มีวันยั่งยืน กัมพูชาอาจจะหลอกตัวเองได้ในแบบหนังสือเรียน อาจจะหลอกคนในชาติให้เย่อหยิ่งบนความว่างเปล่าได้ แต่พวกเขาไม่สามารถหลอกสายตาชาวอาเซียนและทั้งโลกว่า ทุกอย่างที่คุณมีในวันนี้ คือสิ่งที่สยามหยิบยื่นให้ทั้งนั้น การสวมมงกุฎขอมอาจจะทำได้ในฝัน แต่ในความจริง คุณคือจอมเนรคุณที่กำลังขุดหลุมฝังตัวเองด้วยแผ่นกระดาษเพียงใบเดียว แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดยังไงกับเรื่องนี้ มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนที่ร่วมรับชมและรับฟังสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ สุดท้ายนี้ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สนับสนุนผ่าน Super Thanks นะครับ ทุกยอดไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่คือกำลังใจสำหรับช่องในการทำงานและพัฒนาต่อไป ขอบคุณที่เติบโตไปพร้อมกับช่องของเราครับ วันนี้ขอนำเสนอเม็ดมะม่วงหิมพานต์คัดไซส์มาอย่างดี เคี่ยวกับน้ำตาลจนหอม หวานมันกรอบ จะกินเปล่าๆ กับกาแฟหรือชาก็อร่อย อร่อยได้ทุกที่ทุกเวลา รับประกันความอร่อย ตัวนี้ขายดีมากนะครับ อยากให้ลอง ผมจะวางรายละเอียดและลิงก์การสั่งซื้อไว้ในคลิปครับ ขอบคุณครับ